สวัสดีครับเราอยู่ที่บ้านเลยทรายนะผมว่ามันก็เป็นอันนึงที่สำหรับหมู่คณะนะ เนี่ยราคา 4,000 ถึง 8,000 นะฮะถือว่าโอนะถ้ามา 12 คนนี่ผมว่าดีมาก มี 2 แบบเนาะ แบบหนึ่งก็ผมถ่ายจากด้านนอกเนาะเราไม่ได้พัก ทำการบ้านให้กับคนที่อยากได้ที่พักแบบ นะ นี่แต่ผมว่าเหมือนจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะฮะให้ดู 2 อันในคลิปเดียวเลยนะรวดๆเลย ราคาเท่ากันแต่ผมว่าคนเลือกอันนี้แน่นอนเลย มันยุคใหม่กว่า นี่ครับ เป็นวิวทะเลไกลๆแต่เนื้อหาดแถวนี้ดีนะฮะ บ้านเพียงทรายนะฮะที่นี่ชื่อ นี่เดี๋ยวให้ดูในรูปเลย เบอร์โทร ที่พักอะไรพร้อมบ้านเพียงทรายนะผมว่าบ้านเพียงทรายนี่น่าคบมาก ราคาพอกันแต่ว่ามีสระน้ำข้างหน้าอันนี้ชนะเลิศครับ สำหรับหมู่คณะนะ นี่ดูจากรูปจากเว็บไซต์เอาเนาะ โอเคครับเป็นคลิปสั้นๆของบ้านหมู่คณะ ถ้ามา4 คนก็4 ท่าน 4,000 อะไรอย่างนี้แหละ โอเคครับ